ผมอยากจะทำงานอิสระเป็นงานฟรีแลนซ์ที่ไม่ต้องเข้างานประจำนะครับ ในอนาคตเนื่องจากว่าตอนนี้ยังไม่มีงานทำนะครับ แต่ก็จะเตรียมตัวไว้ ซึ่งสิ่งที่ฟรีแลนซ์ต้องมีเท่าที่ผมสังเกตคือจะต้องมีโน้ตบุ๊กแล้วก็ต้องมี OFFICE ในการทำงานนะครับ โน้ตบุ๊กเนี่ยผมถอยมาแล้วนะครับ ถอยโน้ตบุ๊กที่เหมาะสำหรับการทำงานฟรีแลนซ์ที่สุดแล้วนะครับ ก็คือ MacBook Air Chip เอ็ม วัน ปี สองพันยี่สิบ ตัวมาตรฐานเลยนะครับ ได้มันราคา สองหมื่นสองพัน ในช่วง สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม ของ Lazada ที่ผ่านมา ต่อไป OFFICE ที่ผมจะทำนะครับ คือเท่าที่ผมสังเกตเนี่ย คนเขาจะไปทำงาน Starbucks กัน ก็คือสั่งน้ำแก้วหนึ่งแล้วก็นั่ง Starbucks ยาวๆ ซึ่งมันก็ประหยัดค่า OFFICE แล้วก็แบบว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสาขาได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสั่งน้ำตีง่ายๆเลยนะครับ ตีแบบ ตีแบบคร่าวๆเลยสมมุติค่าใช้จ่ายเข้า Starbucks หนึ่งครั้ง หนึ่งร้อย บาท เดือนหนึ่งเราทำงาน ยี่สิบ วัน ปีหนึ่งทำงาน สิบสอง เดือน ก็จะตกค่าใช้จ่ายปีละ สองหมื่นสี่พัน สำหรับเครื่องดื่มแล้วก็ ค่า OFFICE มันแพงไปสำหรับผมนะครับ สองหมื่นสี่พัน มันแพงไป มันอาจจะไม่แพงสำหรับบางคน แต่ว่าผมยังไม่มีงานทำนะครับ เงิน สองหมื่นสี่พัน มันเป็นเงินเยอะ บวกกับว่าผมไม่ได้หลงไหลอะไรในเครื่องดื่มของ Starbucks ส่วนตัวผมชอบกินขนม และช่วงนี้ผมกินขนมไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยจะหาวิธีใช้ OFFICE ที่ราคาถูกกว่านั้น ซึ่งผมคิดออกแล้วครับ ผมเนี่ยจะสมัครบัตรเครดิตของเครือกรุงศรีใบหนึ่งที่ชื่อว่าบัตร Central The One Lux บัตรเครดิตใบนี้ถ้าสมัครมาผู้ถือบัตรเนี่ยจะมีสิทธิ์ใช้เล้าของเซ็นทรัลได้ มันจะชื่อว่า Platinum Lounge นะครับ มันมีอยู่แทบทุกเซ็นทรัลเลย ในเล้าเนี่ยมันจะมีที่นั่ง มีโต๊ะ มันเหมือน OFFICE เลยครับ มันมีที่ชาร์จแบต มันมีกาแฟ มีเครื่องดื่มให้ดื่มฟรีด้วย แล้วคนถือบัตรเครดิตเนี่ยสามารถเข้าเล้าได้ทุกวันตลอดทั้งปี พร้อมผู้ติดตามอีกหนึ่งคนฟรีอีกต่างหากนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับ ผมจะสมัครบัตรนี้มาเพื่อใช้เล้าของเซ็นทรัลเป็น OFFICE ของผม แน่นอนว่ามันจะต้องคุ้มมาก แต่มันจะมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งครับ ก็คือบัตรเครดิตมันมีค่าธรรมเนียมรายปี ซึ่ง ค่าธรรมเนียมรายปีมันคือ สี่พัน กว่าบาทต่อปีนะครับ วิธียกเว้นค่าธรรมเนียมก้อนนี้คือเราจะต้องใช้เงิน สี่แสน บาทผ่านบัตรเครดิต The One Lux ใช้กับอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใช้ สามแสน บาทเนี่ยเราจะต้องโทรต่อรองค่าธรรมเนียม แต่ถ้าเกิดใช้ สี่แสน บาทภายในหนึ่งปี เขายกเว้นให้อัตโนมัติ ซึ่งเท่าที่ผมคำนวณเนี่ย ผมสามารถสร้างค่าใช้จ่ายออนไลน์ สี่แสน บาทผ่านบัตรได้ โดยจะมีการขาดทุนนิดหน่อยประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งสรุปก็คือ ผมเนี่ย จ่ายเงิน หนึ่งพัน บาทแลกกับ OFFICE หนึ่งปี คุ้มมากๆนะครับ ผมจะทำวิธีนี้แหละประหยัดเงิน และแบบว่ามันได้ OFFICE มาใช้ทำงานฟรีแลนซ์นะครับ อนาคตจะได้ทำงานฟรีแลนซ์หรือเปล่าหรืออะไรยังไงไม่รู้ แต่ว่าอันนี้เตรียมตัวไว้ก่อน แล้วถ้าเกิดผมได้บัตรเครดิตมาแล้วเข้าเล้า เกิดอะไรขึ้นได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ